สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา พูดคุยในเรื่องของข้อดีของการทำร่องมัน ขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบนะระยะห่างหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ย มันมีข้อดีอย่างไรเนาะ ข้อดีของมันเลยหนึ่งนะครับการ ทำรุ่นมันเนี่ยง่ายสะดวกสบายการเสียหญ้าตรงร่องเนี้ยเราก็ไม่ได้เสียแต่ก่อนต้องต้องเสียตรงร่องด้วยทำให้เสียเวลาทุกวันนี้ตรงร่องเขาไม่เสียแล้วครับเขาจะเสียเฉพาะเนี่ยตรงบริเวณ แถวต้นมันนะ แถวกลางต้นมันแค่นั้นเองใส่ปุ๋ยใส่อะไรก็ง่ายครับเทลงร่องแล้วก็ไถสาดกบเลยนะทุกวันนี้ ข้อดีต่อมาการไถ การไถแบบนี้เนี่ยมันไถง่ายครับเห็นไหม ล้อของรถไถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เนี่ยลงร่องเป๊ะเลย ลงร่องสองร่องเนี่ย ส่วนตัวเนี่ยมันก็อยู่ตรงกลางพอดีเลย ซึ่ง มันจะไม่เหยียบมันฝั่งนั้นนะถ้าหากเราทำร่องแคบจนเกินไปเราจะมาไถไปกับ สวนไปกับแบบนี้ไม่ได้นะ เพราะมันจะเหยียบมันถ้าหากร่องมันชิดอ่ะสมมติ นะร่องมันชิดเกิน เวลาเราไถเนี่ย มันจะทำให้ล้อ มันเหยียบหัวมันนะแต่พอ หนึ่งร้อยสามสิบระยะห่างร่องเนี่ยนะหนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเซนปุ๊บเนี่ย รถวิ่งสะดวกสบาย ไม่เหยียบร่องมันด้วยเราไถไปกลับเนี่ยได้อย่างรวดเร็วเลย แต่ถ้าเป็นแบบร่องแคบเราต้องไปเริ่มไถ ไถจากนอกเข้าในอ่า วิ่งไปเอาสมมติเริ่มงานจากฝั่งนั้นแล้วเราร่องที่สองเราก็จะวิ่งมาฝั่งนี้อ่ะวิ่งไถฝั่งนี้เพื่อที่จะไถ ไถขยับเข้ามาด้านในเนาะไถจาก นอกเข้าใน มันถึงจะไม่เหยียบ หัวมันนะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้โอ้ยวิ่งสะดวกสบายใครที่ จะทำร่องมันผมแนะนำเลยให้เอา หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบครับกำลังดีอย่าต่ำกว่าหนึ่งร้อยสามและอย่าอย่าสูงกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบครับ การใส่ปุ๋ยใส่ เสียหญ้ามันก็ง่ายไปหมดเลย รถไถมาวิ่งเนี่ยมันก็ง่ายครับหัวมันเราไม่เหยียบด้วยเห็นไหม ลงร่องเป๊ะเนี่ยหนึ่งสองอ่าล้อสองฝั่ง ไม่เหยียบหัวมัน เพราะระยะห่างพี่อยู่พี่หัวมันที่เราไถไปแล้วอยู่ตรงนี้ถ้าเป็นร่องชิดเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ชิ้นมากครับ ก็แนะนำ ใครที่ยังทำเป็นแบบ ร่องแคบอยู่ครับ เราก็เอา ลองลองเอาไปปลูกดูเนาะวิธีนี้ เพราะว่ามันง่ายครับมันง่ายดูแลง่ายด้วย เห็นไหม นี่คือข้อดีของมันชอบก็ฝากไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยทั้งทางเพจ Dream service mdf แล้วก็ทาง YouTube Dream service mdf สวัสดีครับ